เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการเรียนการสอนในสถาบันอาชีวศึกษาให้ได้บุคลากรที่มีคุณภาพตรงกับความต้องการของตลาดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจึงผลักดันโครงการความร่วมมือกับภาคเอกชนให้เข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งก็คือโครงการ ห้า ให้ ห้า ได้อาชีวะสร้างชาติ ที่ผู้ประกอบการจะมีส่วนสำคัญในการสนับสนุน เช่นการพัฒนาครูนักเรียน สนับสนุนทุนการศึกษาวัตถุดิบเครื่องมือเครื่องจักรกล และด้านจัดการศึกษาร่วมกันทำให้นักศึกษามีโอกาสฝึกงานและปฏิบัติงานจริง สามารถสร้างรายได้ และเพิ่มทักษะอาชีพตั้งแต่ยังศึกษาอยู่ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าทำงานจริงตามสายงานที่ตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการ ขณะที่ภาคเอกชนจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากแรงงานฝีมือ ที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจให้เติบโตได้ดีอีกด้วย
ตอนที่เด็กเรียนที่ที่เทคนิคเนี่ยก็มีรายได้ด้วย เพราะทำงานให้เรา
ครับ ครับ
สถาบันก็มีรายได้ด้วย ครูก็มีรายได้ด้วย
เออ